สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ คลิปใน part นี้ผมจะมาอัปเดตข่าวคราวของ Facebook แบบสั้นๆนะครับ ก็คือว่ามีเพื่อนๆทักมาในข้อความหลังบ้านผมนะครับว่ามีการดึงในส่วนของการสร้างรายได้จากโฆษณาใน stream ไปนะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนเนี่ยไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะครับ ผมก็เลยไปดูในส่วนของหลังบ้านของผมนะครับ ก็ปรากฏว่าเฮ้ย ระบบมันดึงไปจริงๆเว้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพขึ้นให้ดูนะครับ ก็ตามภาพนี้เลยนะครับผมอันนี้คือจะเป็นในส่วนของ Facebook ส่วนตัวผมนะครับ ซึ่ง Facebook ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้ทำผิดกฎอะไรเลยสักอย่างเดียวนะครับ แต่ปรากฏว่ามันก็ดึงเครื่องมือกลับไปนะครับ ทีนี้เมื่อผมลองมาสรุปแล้วนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ระบบหลังบ้าน Facebook นะครับ มีปัญหาเฉยๆนะ อาจจะแบบว่ามีการอัปเดตอะไรสักอย่าง ดังนั้นเนี่ยก็จะบอกเพื่อนๆหลายคนนะครับที่กำลังตื่นตระหนกอยู่ตรงนี้ว่าไม่ต้องตกใจอะไรไปนะครับ น่าจะมีความผิดพลาดของระบบ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะครับ คุณก็ไม่ต้องไปตกใจในส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวระบบเนี่ยเขาจะคืนกลับมาให้เราเองนะครับ จากที่ผมดูเนี่ยในกลุ่มของเพื่อนๆที่แบบว่าสร้างรายได้จากคลิป reel หรือว่าโฆษณาในคลิปต่างๆเนี่ยนะครับเขาได้มีการมาโพสต์มาบอกมาถามกันหลายคนมากๆนะครับ บางคนก็อาจจะทำผิด บางคนก็ไม่ได้ทำผิดนะครับ โดนดึงไปหลายคนเลยนะ สรุปแล้วก็คือไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวรอให้ทางระบบเนี่ยเขาปรับอัปเดตมาอีกทีหนึ่งนะครับผมก็มาแจ้งข่าวสั้นๆประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจกันนะ เดี๋ยวได้คืนแน่นอนนะครับ